สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องกี้นะคะ และ Honda นนทบุรีกรุ๊ปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นข่าวกันไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ กับ New CR-V ใหม่ค่ะ วันนี้ค่ะกี้ก็ได้อยู่กับ Honda CR-V ใหม่คันนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นสีใหม่นะคะ สีน้ำเงิน Cosmic Blue ค่ะ และลูกค้านะคะก็ได้มีการถามเข้ามาค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะว่า Honda CR-V ใหม่นี้มีอะไรพิเศษ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะ ในส่วนของภายนอกและดีไซน์นะคะ Honda ยังคงเอกลักษณ์ในความเป็น CR-V นะคะ ที่ให้ความแข็งแกร่งดุดันนะคะ และยังดูสปอร์ตพรีเมียมด้วยนะคะ มาเริ่มต้นที่กระจังหน้านะคะของตัวรถนะคะ เราเพิ่มสีให้เป็นสี Gloss Black นะคะ ให้ความเงางามสวยสปอร์ตได้มากขึ้นค่ะ และมาที่ไฟหน้ารถยนต์ของเรานะคะ ของเรานะคะก็จะเพิ่มเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ด้วยค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เรายังเพิ่มไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นแบบ Sequential ด้วยค่ะ มาที่ล้ออลลอยของรถนะคะ ในคันนี้นะคะจะเป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ซึ่งขับเคลื่อน สี่ ล้อในทุกๆรุ่นค่ะ เราจะให้ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ลายใหม่สปอร์ตกว่าเดิม และสวยงามขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่สำหรับรุ่นไหนนะคะที่เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ เราก็ยังให้ล้อนะคะที่เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วที่ลายสปอร์ตสวยงามอีกเช่นกันค่ะ มาชมด้านท้ายของตัวรถกันดีกว่าค่ะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ เรายังคงเปิดแบบไฟฟ้านะคะ สามารถใช้ระบบ Hand Free ได้เหมือนเดิมค่ะ จะเปิดจากรีโมท ปิดจากรีโมท หรือจะกดจากปุ่มด้านท้ายของตัวรถก็สามารถเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้เช่นเดิมค่ะ และไฟท้ายของเราก็ยังเป็น แอล อี ดี เหมือนกับไฟหน้าด้วยนะคะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ กันชนหน้าและกันชนด้านท้ายเรายังได้ปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้เป็นแบบใหม่ดูสปอร์ตขึ้นกว่าเดิมค่ะ มาที่ภายในของตัวรถกันบ้างนะคะ เรายังคงคอนเซปต์ลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหราสปอร์ตพรีเมียมนะคะ ในรุ่น CR-V ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ และเรายังเพิ่มเทคโนโลยีมาใหม่นะคะ Wireless Charger สำหรับการชาร์จโทรศัพท์นะคะ เพียงแค่วางโทรศัพท์นะคะ ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สาย และนอกจากนี้ค่ะ ในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อทุกรุ่นนะคะ เรายังเพิ่มซันรูฟนะคะ แบบพาโนรามานะคะ มาให้ในรุ่นท็อปของทุกๆรุ่นเลยค่ะ แม้ว่า CR-V รุ่นนี้นะคะ เราจะมีการปรับเปลี่ยนบางรายการไปนะคะ แต่เรายังคงคอนเซปต์นะคะ ความกว้างขวาง การนั่งสบาย เบาะหนังที่นุ่มสบายนะคะ ในทุกๆคันเหมือนเดิมเลยค่ะ และ Honda ยังเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ ด้วยการเพิ่มระบบ Honda Sensing เป็นเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยในการช่วยเหลือผู้ขับขี่ หรือลดความรุนแรงจากการเกิดอุบัติเหตุในบางสถานการณ์ อย่างเช่น ระบบเตือนการชนรถและคนเดินถนนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมความเร็วรถอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบปรับความเร็วตามรถคันหน้าที่รอบความเร็วต่ำ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ และระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ เรียกได้ว่าระบบ Honda Sensing ยังเป็นระบบที่เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าได้อย่างมากยิ่งขึ้น เห็นกันไปแล้วใช่ไหมคะ กับ Honda CR-V คันนี้นะคะ คุ้มค่ากับคุ้มราคาที่ลูกค้าได้จ่ายไป หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะทดลองขับรถยนต์ Honda CR-V คันนี้ หรือสอบถามแคมเปญรถยนต์ Honda CR-V และรุ่นอื่นๆ สามารถติดต่อเข้ามาที่เพจ Honda นนท์ของเราได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อที่โชว์รูม Honda นนทบุรีกรุ๊ปทั้ง สี่ สาขา สาขาบางบัวทอง สาขารัตนาธิเบศร์สาขาพระราม ห้า และสาขาติวานนท์ค่ะ Honda นนท์บริการด้วยใจให้การออกรถของคุณลูกค้าทุกท่านเป็นเรื่องง่ายค่ะ